อื่น
สวัสดีตอนเช้าๆจ้าแฟนคลับที่รักทุกๆท่าน
ที่ท่านเป็นแม่หมดสิ้นแล้ว
วันนี้วันที่ ยี่สิบสาม เมษายน
นอกจาก
พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ
หากได้รับการศึกษาอบรมดีกว่านี้
แฟนคลับที่รักทุกๆท่านนะคะ
ที่
หาหมองซื้อได้กันไปเนาะ
หลวงพ่อขอ
แต่ว่านางเห็นนั่น
ไทย
เห็นแฟนคลับคอมเมนต์มาแล้วก็ไลน์มา
ขอโทษ
ไลน์มา บอกนางเนี่ยว่า
โกหกว่าเป็นคน
ให้โทรไปเบอร์นี้เบอร์นี้
จึง
ผู้จังนึงไปก็ส่ง
ไทย
เพิ่นส่งเป็นไอ้หมองหมองที่ซื้อมาให้แต่ว่าส่งมาเป็น
ผมเกิดในเมืองไทย
ไอ้อิหยังก็
ได้สัญชาติไทย
โอ้ยนางก็เฮ็ดบ่เป็นเนาะเพิ่นบอกว่า ให้แตะตัวนั้นแตะตัวนี้
หนังสือเกิดด้วย
เพิ่นว่าน่ะ ให้แตะตัวนั้นแตะตัวนี้
เกิด
แล้วก็
ของเขาอย่างดี
ไอ้
หาก
ทักเพิ่นเข้าไป
เพื่อให้เขาได้
นางเฮ็ดบ่เป็นจ้ะ
อันเป็นหลักฐานยืนยันว่า
อืม เฮ็ดบ่เป็น
เขาได้ขอขมาลาโทษ
ผู้ที่เฮ็ดเป็นนั่น
พระพุทธ
ผู้ที่เพิ่น
เห็นตัวหลวงพ่อไม่ยอมรับ
ผู้ที่เฮ็ดเป็น ต้องบอกเขาบอกไปใส่ฮึเขาต้องบอกไปหมองคอมเมนต์บอกฮึ <laughs>
แม้จะรับปากรับคำว่าจะ
โอ้ยเนาะพี่น้อง
ไม่
นางเฮ็ดบ่เป็นนางก็บอกว่าเฮ็ดบ่เป็น
ใจแน่
นั่นเนาะพูดคำเดียวรู้เรื่อง
พูดจริง
เว้าคำเดียวเข้าใจจังซี่นะ
โกเข้ามา
แต่ว่านางนี่
พูด
นางก็เว้าคำเดียวแฟนคลับก็เข้าใจคือว่านางนี่เฮ็ดบ่เป็น เนาะท่านผู้ชมเนาะเพราะฉะนั้น แฟนคลับผู้ที่เพิ่นเฮ็ดเป็นก็ เบิ่งเอาเนาะค่ะเนาะ เบิ่งเอาเบิ่งเอาที่ว่า
บทที่สอง
บาดนี้
นายโดเรีย
ใช่ล่ะแม่ส่งมาเดี๋ยวกันเด้อจ้ะเดี๋ยวเด้อ ฮานอย อิหยังนี่ ฮานอยเปิดปกติ
นายโดเรียนั่งพับเพียบมานานจนรู้สึกเมื่อย
อืม
จึงเปลี่ยนเป็นนั่งชายแผ่
เอา ยังเป็นนั่นมาเนาะกันเนาะโอ้ยนั่งหาก่อนเด้อจ้ะเด้อ
ปฏิเสธที่จะส่งให้
หาก่อนหาก่อน
เขามองท่านตาละค่อย คิดหาถ้อยคำที่จะพูดอ้อนวอนท่าน หากก็คิดไม่ออกจึงไม่มีคำพูดใดๆเล็ดลอดออกมาจากริมฝีปากค่อนข้างหนาคู่นั้น เห็นท่าทางอิดเหนื่อย
นั่นเนาะเนี่ยอันนี้ก็น้องไม่ได้ซื้อ
ท่านพระครูก็ไม่ถือสาจึงพูดขึ้นว่า
<laughs>
ฉันพูดเยอะอยู่นะ เอาเถิด ในเมื่ออยากอ่านท่านก็อ่าน
โอ้ยขอโทษจ้ะท่านผู้ชม
และอ่านให้ออกไม่ใช่หรือ
ขอโทษจ้า จะทำอย่างไรให้
เสียงนะ ใจที่ฟุ้งแฟบกลับฟูฟ่องขึ้นอีกครั้ง จึงตอบท่านว่า ครับผมพออ่านออกเสียงได้
ใจน้อนี่เนาะอืมอย่างนี้ค่ะเด้อ
ต้องท่องคำบาลีที่เรียบร้อย
แฟนคลับไอ้นั่นละเนาะ
ให้คล่อง
แฟนคลับเบิ่งแล้วเนาะ
แล้วก็บวชให้แน่นะ ช้เวลากี่วันคะหลวงพ่อกว่าจะได้บวช
แม่เขียนมาเป็น
ถามอย่างเคย
เป็น แม่บ่ถิ่มอันเก่าเด้อจ้ะเด้อนี่เด้อที่เพิ่นย้ำมานี่
ก็ต้องแล้วแต่คน จำดีก็ได้เลย
ที่ไอ้ยังเหลือนี่ค่ะที่ยังบ่ออกกันจ้ะท่านผู้ชม
แต่ถ้าความจำไม่ดีก็อาจจะต้องใช้เวลาเป็น
เก้าแปดเด้อจ้ะเก้าแปดแปดเก้าที่ยังบ่ออกเด้อค่ะแม่เพิ่น
เวลาครับ
เพิ่นบอกว่า
ท่านเป็นพี่เลี้ยง
ต้องออกว่าซั่น
คอยดูแลบอกกล่าว
อันแปดเก้าห้าเด้อจ้ะที่แม่ให้น่ะแล้วก็เก้าห้า
แขกที่
ห้าเก้าแล้วก็แปด ห้าห้าแปดเด้อจ้า
ไปบรรยายธรรมตามที่ต่างๆ
ก็
ครั้นจะได้รับนิมนต์
สี่แปดแปดสี่สามตัวก็คือ
ว่าไม่ต้อง
เอ่อเก้าแปดสี่เด้อจ้ะแล้วก็ห้าศูนย์ศูนย์ห้า
บ่นไปพลาง
ท่านผู้ชมแล้วก็หก
พ่อว่าอยู่ที่ไหนครับ
เจ็ดห้า
อยู่วัดนี้แหละ
อันที่สามตัวบ่ทันได้ออกเนาะ
ไปไหน
แล้วก็เจ็ดห้าห้าเจ็ด
ท่านเรียกลูกศิษย์
แล้วก็สามแปดเก้าท่านผู้ชม
กุฏิอยู่ชั้นบน
จดเอาเด้อจ้ะอันแม่เพิ่นส่งมาเนี่ย
อาราม แล้วจึงถาม หลวงพ่อ
จดเอาเด้อจ้าจดเอาเด้อ
ช่วยไปดูซิว่าพระมหาบุญอยู่หรือเปล่า
อัน
ปู่บอกให้มาพบฉันหน่อย
เพิ่นย้าน
ลูกวัด
ลูกเต้าบ่ซื้ออันย้านถิ่มไปแล้วก็สามสองห้า
ถึงประตูแล้วลุกขึ้นเดิน
ท่านผู้ชม
สักครู่
แล้วก็สองสามสามสอง
รูปหนึ่งอายุประมาณสี่สิบปี
จ้า แล้วก็
เมื่อมาถึงภิกษุรูปนั้นจึงกราบเบญจาง
สี่หก
แล้วจึงถามขึ้นว่า
ท่านผู้ชมสี่หก
หลวงพ่อมีอะไร
แล้วก็เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดสองสองเจ็ด
มาหา
ท่านผู้ชม
นี่ เขาจะมาขอบวช จะให้ท่านมหาช่วยสอนเรื่องการเตรียมตัวบวช รู้จักท่านมหาซะสิ
บาดนี้
เดียว
ท่านผู้ชมก็
ยกมือไหว้แบบเดียว
จดเอาเด้อจ้าจดเอาตามที่แม่บอกนี่เด้อแล้วก็
ยิ้ม
หกหกแล้วก็หกเก้า
คงต้องสอนเรื่องการเตรียม
เก้าหก สองเจ็ดเจ็ดสองนะคะท่านผู้ชม
คงหนักหน่อยละ
หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งค่ะ
ทนก็แล้วกัน ท่านพระครูพูดอย่าง
แม่แม่ตัวเน้นนะคะเด้อ
ไม่เป็นไร
ตัวเน้น
ผมจะช่วยดูแลให้ดีที่สุด
เจ็ด
หลวงพ่อ
สามเอ้ยเจ็ดหกสาม
ที่ไหน
แล้วก็หกสามสามหก
คงต้องให้อยู่
ตัวเน้นค่ะท่านผู้ชม
หาไปก่อน ออกพรรษาในกุฏิบ้าง แล้วค่อยให้แยก อีกสองวันพระก็จะออกพรรษาแล้วนะ
แล้วก็เจ็ดสามสามเจ็ดตัวเน้นนะค่ะท่านผู้ชม แล้วก็แปด เจ็ดหนึ่ง
หลวงพ่อและท่านมหา
เจ็ดเจ็ดสองค่ะท่านผู้ชม จดไว้เรียบร้อยแล้วเนาะ
เลยครับนะ
ค่ะ
ออก
มื้อนี้นางก็สิไปธุระหลายอย่าง
จริง เอาละ
เนาะค่ะเนาะแล้วฝากมาบอกแฟนคลับก่อนยามมื้อเช้า ขอให้ทุกๆท่านโชคดีนะคะ
เลย
ขอทุกๆท่านถืออีกเด้อมื้อนี้ถือหลายๆบาทแน่เด้อจ้ะ
ท่านมหาทั้งนั้นเลยนะ
แฟนคลับก็อันคอมเมนต์มาก็เยอะแยะเลยมองซื้อ
ซึ่ง
ก็เพิ่นก็คอมเมนต์มาได้แต่กับนางเนาะนาง นางก็เฮ็ดบ่เป็น
กราบท่านพระครูสาม
อันนี้ผู้แฟนคลับเพิ่นก็
แล้วจึงบอกให้มายก
หาหม่องซื้อเอาเด้อจ้ะ
หนึ่งโยมทำ
หาหม่องซื้อให้มีหม่องซื้อหลายๆ
ไปดูผู้ที่ฟังธรรม ด้วยไม่เคยทำมาก่อน
แล้วก็ ซื้อหลายๆบาทจักหน่อย โอ้ยโทษจ้ะแม่แม่เพิ่น อยากให้ลูกหลานได้ถูก
นกสานั่งอยู่ที่
หลายๆจะได้ลืมตาอ้าปากได้ซั่วสิฮอดมื้อพุ่น
หากผู้ใดมอง
ซั่วสิฮอดมื้อวันที่
บ้านของคุณ
สิบหก
ได้ยินเสียง
พฤษภาเนี่ยท่านผู้ชม
ถามโลมาและเขาทำ
ซั่วสิฮอดวันที่สิบหกพฤษภาก็เหลืออีกเท่ากับเหลืออีก
โลมา โลมาเกส
เดือนพุ่นละเนาะ
หรือไม่ก็เป็น
หวยออมสินแม่เพิ่นก็ยังบ่
นี้เป็นเต
นั่นพอหอมทอถ้าออกไปงวดเดียวเพิ่นจับทางพึ่ง
อัปปะ คำ
บ่ทันได้
มีทันที
งวดนี้ล่ะเพิ่นก็ต้องจับสองสามเทื่อพุ่นแล้ว
ปกติ
หวยฮานอยเพิ่นจับได้เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดเพิ่นได้เฮ็ดทุกมื้อเพิ่นจับทางได้แล้ว
เสียงสวด ทำให้เป็นเสียง
แม่บอกนางเด้อ
และ
แม่บอกนางว่าเพิ่นจับทางได้แล้วลูก
ฟัง
เนี่ยสังเกตบ่จะเพิ่นจับทางได้แล้วเมื่อเข้าทุกมื้อจ้ะท่านผู้ชม
โยเยไปดู
อันหวยใหญ่นั่นนั่นของเพิ่นนั่น
ว่า
เพิ่นจับทางมาได้เป็นสิบปีแล้วเนาะอันนั้นเนาะ
โลมาทอง
บัดนี้ก็เหลือ เหลือหวยออมสินจ้ะหวยออมสินแม่เพิ่งได้เฮ็ดงวดเดียว
เขาก็สามารถ
ขนาดเพิ่นเฮ็ดงวดเดียวก็ยังเข้าทั้งสองตัวเนาะ
และถูกต้อง
สามสี่ห้าออกสามสี่เก้าเนาะท่านผู้ชมเนาะออมสิน
ก็ทำให้เสียง
จังซี่แหล้วหวยฮานอยนี่แหล้ว
ก็เสียง
แม่เพิ่นเฮ็ดทุกมื้อ
ดังขึ้น
มันออกทุกมื้อเนาะก็
เจ้าอาวาส
อ่าใช้เวลา
ฟังไปมา
เฮ็ด ทุกมื้อ
คุณที่
เพิ่นก็เลยอันนี้เพิ่นผ่านแล้วเพิ่น
ก่อนออกพรรษาห้าวัน
เพิ่นไอ้ เฮ็ดได้แล้วจำได้แล้วเพิ่นได้สูตรแล้วว่าซั่นเถาะ
สำเร็จ โดยมีท่าน
ถ้าแต่ลูกหลานมีหม้องซื้อ
ชา
มีหม้องซื้อ
สวด
ก็พากันได้ซื้อหลายๆบาท
จึงรับหน้าที่เป็นพระ
ถือกับ ลูกหลานถือหลายๆบาทก็ได้ส่งมาช่วย
พระ
ให้แม่พอได้ไปหาหมดหาหมอก็
สมนาจารย์
ผู้ละหลายบาทบาทนี้กันถูกน้อยๆก็
รูป
บ่พอสิอั่น
ทุกรูป
ได้เนาะก็เนาะถูกน้อยๆ
นอก
แฟนคลับก็บ่พอสิสิได้
นั่งโยเยอยู่ ท่านพระครู
ได้
งดออกบิณฑบาต
พันสองพันสามพันจังซี้นะจ้ะ
เมื่อออก
เราก็ได้ผู้ละสองสามพันสี่พันนี่ก็ น้อยๆคนหนึ่งบัดนี้เพราะว่าบ่มีหม้องซื้อนี่ที่เรื่องของเรื่องมันน่ะเนาะท่านผู้ชมเนาะ
โดยท่านนั่งดูอยู่
มันสำคัญกับบ่มีหม้องซื้อนี่แหล้ว <laughs>
ผมพระคัมภีร์กับของที่
เนาะ เออ
จึงใช้
คันมีหม้องเพิ่นเปิดขายเปิดนั่นคือจั่ง
ไม่สัมผัสหนังศีรษะ นาง
พู้นแหล้วคือจั่ง
รู้สึกเสียวว่า
ออมสินคือจั่ง หวยใหญ่จั่งซี้เนาะโอ๊ยก็
มารดา
นั่นแหละท่านผู้ชม
ทั้งสองมาร่วมงานด้วย โดยเฉพาะบิดา
ผู้ลำบากยากเข็ญผู้หาเช้ากินค่ำ
ว่าป่านชนี้ไปเกิดณที่ใด แต่ก็คงไม่ต้อง
ผู้ลำบากยากเข็ญหาเช้ากินค่ำ
ครูบอกว่า
หา
คนที่ทำความชั่วจะต้องไปเกิดที่นั่น
เลี้ยงลูกเลี้ยงเมียโอ๊ย
ชายหนุ่มก็ร้องไห้แรกแร่เอาน้ำตาไหลเฉยๆ
พอได้
ก็ถึงกับสะอื้น
ซื้อกับข้าวกับน้ำพอได้จ่ายค่าห้องถูกสองสามพันจั่งซี้เนาะ
ส่วนช่างตัดผม
บ่พอสิได้อั่น
อะไร คง
เฉียดมาให้แม่แล้วเพราะว่ามันถูกน้อยข้อสำคัญน่ะถูกน้อยแล้วข้อสำคัญบ่มีหม้องซื้อนี่ติ
ชายถาม ผม ผมศีลข้อ
อืมมันเป็นจั่งซี้ล่ะท่านผู้ชม
ตอบผมสะอื้น ท่านพระครูก็ ใจความรู้สึกของเขา จึงพูดตอบว่า
จดตัวเน้นๆจดไปจ้ะนี่ตัวเน้นๆจดยังนี่
ที่ผมทำไป ก็แม่เธอต้องมีความสุข
นั่งกำลังเลื่อนสินั่งเว้าอยู่นี่นั่งกำลังเลื่อนหาว่าแม่
พ่อเลี้ยง
เพิ่นอันนี้นั่นตัวใดมา
ครับ แต่ผมก็อยากให้แม่มาร่วมงานในวันนั้น อยากให้แกมาเห็นสิ่งที่แม่หลง
ประมาณจัก
ผู้ชายคนนั้นมอง
มื้อนี้วันที่หยังนี่วันที่ยี่สิบสามเนาะ
น้ำตา
วันที่ยี่สิบห้าเด้อจ้ะแม่เพิ่นให้ออมสินเด้อจ้ะ
เดินเห็น
โอ้ยนางก็จิแม่นเริ่มสิเป็นไข้อีกหรือบ่เนาะมันเนาะฝนตกเมื่อวานนี่
ผมทำเสียอกเสียใจแกมา
ไอ้นางแล่นจากไปรษณีย์มาขึ้นรถถูกฝน คันบ่แล่นมาก็
ยื่น
มันก็บ่หยุดตกง่ายจ้ะ
หยิบกระดาษ
จำใจต้องแล่นมาขึ้นรถนี่ก็ถูกฝน เนี่ยพอถูกฝนแล้วก็เริ่มอีกแล้วเป็นหวัดเป็นไข้อีกแล้วนาง
นุ่ม
โอ้ยขอโทษจ้ะขอโทษขออภัยจ้ะ
หลวงพ่อครับ และพ่อ พ่อผม
นั่งอันแฟนคลับก็ว่าให้บอกตัวที่แม่เน้นๆซั่น
ที่ไหน ท่านพระครูพูดตอบกลับว่า
เดี๋ยวนะ เน้นๆได้จ้ะนี่เอาเสียละ
แกคงไม่สบาย
เอา
แต่ไม่เป็นวันมงคลของเธอนะ ขอให้ห่วงตัวเองช่วยตัวเอง
เน้นๆเด้อ ท่านผู้ชมเตรียมปากกาจดเด้อตัวเน้นๆแต่ว่า
ผู้ที่จะ ช่วย
ก็บ่แน่ค่ะหาบางบางเทื่อตัวเน้น
เป็น
มันบ่ออกไปออกตัวบ่เน้นก็มีแต่ว่านางก็บอกตามที่
ทั้งสอง
แฟนคลับบอกเนาะตัวเน้นๆเด้อค่ะเด้อ ตัวเน้นๆเจ็ดสามหก
และ ให้ ก็อาจจะช่วยได้บ้าง
แล้วก็หกเจ็ดหก
พูดแล้วก็หยิบกระดาษเช็ดหน้าใส่
จดจดเด้อจ้ะเด้อจดเด้อ เจ็ด
ครับ
อ่ะเจ็ดหกสาม
ถามอย่าง
หกเจ็ดหก
เช็ดน้ำตา
สามตัวจ้ะสองตัวเพิ่นเน้นก็คือเจ็ดหก
ว่า
แล้วก็
คำขอบคุณที่พระ
หกสามจ้ะท่านผู้ชม
ฉันจะโกหกเธอไปทำไม
ตัวเน้นเจ็ดหนึ่ง สามเจ็ด
เองก็
ท่านผู้ชม
จึงพูดขึ้นว่า ขอโทษครับ ถ้าอย่างนั้นผมจะตั้งใจปฏิบัติให้ดีที่สุด
สองแปดเด้อค่ะท่านผู้ชมตัวเน้นเด้อนี่ สี่หก
เธอว่าอะไรอะไรก็ไม่เหลือวิสัยของ
สองสาม
เองไปได้ เจ้าอาวาสพูดให้กำลัง
หกห้า
เสร็จจากโกนผม ท่านพระครูก็บอกให้นาย
ทั้ง ทั้งไอ้นั่นแหละจะทั้ง
กายให้สะอาด
สามบินโอ้อันเดียวก็สามสี่ก็ว่าออกไปแล้วนี่เนาะอือเอา
จะได้มีเวลา
เน้นๆก็เก้าแปด
ทันที
เก้าแปดแปดเก้าท่านผู้ชม
นั้นพระเลโยได้นำพานดอกไม้เทียน
หมดแล้วจ้ะ
ขอขึ้น
ตัวเน้นเด้อแฟนคลับบอกให้นางบอกเฉพาะตัวเน้นๆ
ท่านพระครูเจริญอธิบาย
โอ้ยโอ้ยอย่าว่าเป็นไข้อีกเด้อ
กรรมฐาน
อัน
ซึ่งทำไปในพระอุโบสถ
ย่านแล้วย่านแล้วเป็นไข้แบบนี้บ่ไหว
เป็นการทำการ
เอ้ามีน้ำมูกอีกแล้วโอ้ยเนาะถึกน้อยเดียวนึง แนวเดียวนึงอันไปสนีย่างมาแล่นมาฮอด รถนี่แม่
เพราะเหตุใดจะต้องมาขอสอบใหม่อีกครั้ง
ค่ะท่านผู้ชม นางบอกให้ละเอียดแล้วเด้อท่านผู้ชมเด้อ
หน้า
ละเอียดแล้วละเอียดแล้ว
เกรงใจ ตลอดระยะเวลา
ขอให้เขาเด้อขอให้แฟนคลับนาง ถือ
เมื่อพระ
ทุกผู้ทุกคนขอให้แฟนคลับนางถือผู้ละร้อยสองร้อยพุ่นเด้อ
ท่านพระครูจึงลงมือสอนด้วยตนเอง เจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วงซึ่งมีประสบการณ์ด้านการปฏิบัติมาก
หมดแล้วจ้ะ
สั่ง
หมดแล้วเอาหา
ให้
นางเรียนหาอันหมดแล้ว
โดยการเป็น
ค่ะท่านผู้ชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นางนี่ด้วยจ้า
ตลอดจน
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้นางสาวดำพารวยนี่ด้วยจ้า สำเนียงได้มีกำลังใจสู้ไปนำกันเนาะค่ะเนาะท่านผู้ชมเนาะ วันที่ยี่สิบสามมื้อนี้เนาะฮานอยยี่สิบสามเมษายนหกสามมา มาแล้วจ้าเลขมงคลเก้าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมผิดถูกไม่ว่ากันนะ
มีชื่อ
เอาค่ะเนาะ
ครั้นถึงราช
จีละ
สมเด็จพระ
ช่องของนาง เอานี่ละมันจังค่อยเป็นกันเองดีเนาะจังค่อยเป็นพี่เป็นน้องเป็นลูกเป็น แม่ เนาะค่ะเนาะ ซึ่งกันและกัน ตามภาษาชาวบ้านเฮาเนาะ จังซี่ล่ะตัวหนังสือก็เขียนเอา ถ่ายเอาทำเอาจังซี่ล่ะจ้ะ พิถีพิถันก็อยากอยากเฮ็ดสวยๆงามๆนางก็เฮ็ดบ่เป็นเฮ็ดบ่เฮ็ดบ่ได้เฮ็ดบ่เป็น ก็บอกแฟนคลับว่าเฮ็ดบ่ได้เฮ็ดบ่เป็นเนาะค่ะเนาะ เอาเป็นว่าให้ฟังเสียงนางว่าเสียงนางแม่นแล้วเสียงสาวดำอีหลีเสียงสาวดำเว้า เสียงสาวดำเว้าให้ยึดหม้องนี้เอาเนาะค่ะเนาะ อืม หน้าจอ สิเป็นบ้านนอกบ้านนอกก็บ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะท่านผู้ชมเนาะ อืมนางเป็นคนเว้าตรงๆอันใดเฮ็ดบ่เป็นนางก็บอกว่านางเฮ็ดบ่เป็น เนาะค่ะเนาะอันใด อ๋อขอให้เป็นเสียงนางก็แล้วกันอันก็พอแล้วเนาะค่ะเนาะเพราะนางเฮ็ดบ่เป็นเฮ็ดหน้าจอเฮ็ด หน้าจอตัวหนังสืองามๆใจนางนางอยากได้โพดอยากเฮ็ดเป็นแต่นางเฮ็ดบ่เป็น จ้ะเฮ็ดบ่เป็นบ่ทันได้มีผู้สอนให้เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ อ่าบ่ทันมีผู้สอนให้นางก็บ่ทันได้เป็นนางก็บอกแฟนคลับตามตรงว่านางบ่ทันได้เป็น เนาะค่ะเนาะ มื้อนี้นางก็สิไปส่งครีมส่ง แป้งให้แฟนคลับกันเด้อค่ะเด้อ เนี่ยอันนี้ตอนนี้ก็ เดี๋ยวนางมื้อเช้าตื่นขึ้นมากวาดบ้านแล้ว กวาดบ้านถูบ้าน รถนางตื่นขึ้นมานางก็สิเปิดธรรมะฟังทุกเช้า เปิดไว้เปิดในรถฟังได้ยินฮอด นั่นล่ะเฮ็ดเวียกอยู่ก็ตาม เฮ็ดเวียกอยู่ก็สร้างอาบน้ำซักผ้าถูบ้านรีดผ้ากวาดบ้านเฮ็ดกับข้าวกับน้ำหูหูของเฮาเนี่ยก็จะได้ฟังธรรมะตลอดท่านผู้ชมนี่คือวิธีการ อ่าฟังของนางคือเป็นการซึมซับเข้าไปในหัวใจซึมซับเข้าไปในสมองซึมไปในความ อ่า คิดของเฮาบ่ว่าเฮาสิเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเฮ็ดหยังอยู่ก็ตามยกเว้นตอนหลับ เฮาเฮ็ดหยังอยู่ก็ตามเสียงธรรมะที่เฮาเปิดฟังอยู่เปิดไว้ตลอดเนี่ย ก็สิแทรกซึมเข้าไปในจิตใจเราในสมองเราในความคิดของเรา ทุกเสี้ยววินาทีที่เราที่เรามืนตาอ้าปากเว้าอยู่เนี่ยเว้าบ่เว้าก็ตามยกเว้นยามหลับเด้อเราบ่ได้ยิน ก็สิซึมซับเข้าไปเฮ็ดให้เราเป็นคนจิตใจอ่อนโยนเฮ็ดให้เราเป็นคนจิตใจธรรมะ อ่าแทรกซึมเข้าไปในหัวใจธรรมะเข้าไปในหัวใจของเราเราได้ฟังธรรมะทุกมื้อ ฟังทุกมื้อก็คือกันกับเราฟัง เราฟังสิ่งเราฟังสิ่งดีได้ฟังบ่อยๆเราก็จำ เราก็สิจำโดย อัตโนมัติจำด้วยสัญชาตญาณที่ซึมซับเข้าไปได้จ้าคันเรายกตัวอย่างเช่นจั่งเราฟังเพลงนี่ล่ะ
เปลี่ยนด้วยเมตตา
อ่าเพลงใดที่เรามักเราชอบเปิดฟังดูโทรศัพท์นี่ว่ามันฮ้อน วืบวืบเปิดฟังดูอ่าจำได้เห็นบ่ล่ะไปฮ้อง
ตัว
บาดนี้ คันเราไปฟังจั่งจั่งซี้แล้วจั่งคำคำหยาบคายนี่ คันเราฟังฟังเขาเว้าเห็นเขาเว้ามักมักมักฟังเขาเว้าเราก็ต้องได้ไปนำแล้วก็จำได้โดยอัตโนมัติคันยามเครียดให้ผู้ใดยามใจร้ายผู้ใดยามบ่พอใจผู้ใดเราก็สิปากเราก็สิออกไปเลยออกคำหยาบไปเลยเพราะฉะนั้นวิธีการที่เราสิเอาชนะ จิตใจของเรานี่คือเราต้องปลูกฝังจิตใจของเราปลูกฝังธรรมะปลูกฝังคันสิบ่ฟังธรรมะก็ฟังคนเว้าม่วนๆฟังคนเว้าดีๆบ่มีคำหยาบคาย เว้าฟังคนเว้า ไพเราะเพราะพริ้งพูดจามีมารยาทเรียบร้อยเราก็สิเป็นไปตามนั้นแหละค่ะเป็นไปนำเขาเพราะฉะนั้นคำโบราณเพิ่นว่า เข้าฝูงกาก็เป็นกาเข้าฝูงหงส์ก็เป็นหงส์ท่านผู้ชม เฮาเฮาเข้าเฮาเข้าไสล่ะเข้าธรรมะเฮาก็ต้อง อ่าเป็นคนนั่นเมตตาปราณีอ่อนโยน แล้วก็เป็นคนเว้าจาม่วนมีมารยาททุกถ้อยคำที่เว้าออกไปก็ญ้อนว่าเฮานี่ อ่าใช้สติของเฮาสติของเฮาจากสิฟังหยังความคิดของเฮาอยากฟังหยัง อยากฟังธรรมะเฮาก็เปิดไว้ตลอดอยากฟังเพลงม่วนๆเอาเพลงที่มันมีสำเอาเพลงที่มันม่วนเอาเพลงที่มันมี สาระเนี่ยเอาท่านผู้ชมก็สิจำได้ง่าย ไปฟังผู้ใดที่เขาเว้าจาม่วนๆโอ้คือจั่งไพเราะเพราะพริ้งม่วนหูฟังแล้วสำบายใจเฮาก็อยากฟังเฮาก็ฟัง เฮาอันนั้นแหละค่ะมันเป็นที่มาของการที่ว่าเข้าเข้าฝูงกาก็เป็นกาเข้าฝูงหงส์ก็เป็นหงส์ท่านผู้ชมคำโบราณบ่มีหยังผิดพลาดเชื่อนางจ้ะคำโบราณเชื่อได้ทุกถ้อยคำบ่มีผิดแม้แต่คำเดียวเด้อค่ะเด้อเพราะฉะนั้นผู้ใดบ่รู้จักคำโบราณหาถามผู้เฒ่าผู้แก่ อ่า เพิ่นบอกเพิ่นเว้านั่น แล้วเราก็จำไว้แล้วก็มาพิจารณาว่ามันจริงบ่เนาะค่ะเนาะ ยกตัวอย่างอย่างเช่นเพิ่นว่า อั่นคมอยู่ในฝัก นี่ก็เป็นคำโบราณ คมในฝักก็หมายความว่าเป็นคนดี สติดีมีความคิดที่ดี เนาะก็เนาะอ่าเฮ็ดหยังก็เฮ็ดแต่สิ่งดีๆ บ่ปากบ่เว้าบ่ว่าผู้ใดทั้งสิ้น แต่เพิ่นเฮ็ดออกมานั่นทุกอย่าง ดีหมดทุกอย่างอยู่ในอยู่ในศีลอยู่ในธรรมหมดแล้วก็เป็นเป็นอ่า คือมีดีแล้วบ่โอ้อวดอะท่านผู้ชม มีดีแต่บ่โอ้อวด เอิ้นว่าคมในฝักเนาะค่ะเนาะ บ่โอ้อวด ถึงเวลาจั่งค่อยชักออกมาเว้า อืม คือจั่งดาบอาคมอยู่ในฝักนะ ไผสิว่าสิด่าสิจ่มจั่งใดก็เสย ถึงเวลาก็เว้าออกมาคำหนึ่งนี่ บาดหัวใจยาว บาดหัวใจเลยจ้ะ นั่นเอิ้นว่าคมในฝักเนาะค่ะเนาะ อ่า จั่งซี้ล่ะ จั่งคำโบราณว่าเข้าเมืองหลิวก็ต้องหลิวตาตามจั่งซี้ คันเราไปอยู่ในกลุ่มที่เว้าม่วน กลุ่มที่มีมารยาท กลุ่มที่ปฏิบัติ กลุ่มที่ถือศีลที่เราก็สิเป็นไปนำกันคือเพิ่น คันเราเข้าไปกลุ่มที่เกเรเนาะ กลุ่มเกเร กลุ่มที่บ่มีมารยาท เราก็สิเป็นไปนำเขาจั่งซั้นล่ะค่ะ นี่คำโบราณหมายความว่าคำโบราณเนาะค่ะเนาะ ขอให้ทุกๆท่านโชคดีเด้อจ้ามื้อนี้เนาะ อย่าลืมสาวดำพารวย อย่าลืมแม่สมุทรปราการเด้อจ้า
เท่านั้น
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ถืกบ่ถืกบ่ว่ากันเนาะ หวัดดีจ้า
เมื่ออย่างนี้